องค์พระแก้วมรกตและนี่หลวงพ่อลุ่มร่ำรวยนะครับ พ่อทันใจอีกองค์ อันนี้ก็เป็นพระแก้วมรกตอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อทันใจอีกองค์หนึ่งนะฮะนี่ก็ทำจำลอง
สอง
คนละขนาดนะฮะอันนี้ก็ไป
มือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโย
ขึ้นไปไหว้ หลวงพ่อเมตตา
น สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น
หลวงพ่อเมตตานะอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเมตตานะ
สอง
อันนี้ก็ด้านองค์
มือที่ดังไม่ม
อยู่บน
ีความสำคัญ
อีกชั้นหนึ่งของพ่อทันใจ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็น
คือสองมือที่ทำให้โลกหมุน
เจดีย์ทอง นะ นี่บรรยากาศด้านล่าง
ไป
ด้านขวาต้นผลไม้
แม้เพียงร่างกายนั้นเกิด
สถาปัตยกรรม ก็สวยงามฮะ
เป็นหญิง
ข้างๆรอบใต้ หลวงพ่อเมตตา
แท
นี่ก็เป็นอีกองค์
้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย
นี่
ขอเพียงให้เป็นได้ดัง